อุ้ยปลาปลาปลาข้างหลังปลาปลาปลา
เหยียบในขี้ตม
ว้าว ปลาหนองแหครับ เฮ้ยบ่ทันแล้วแต่ว่าเดี๋ยวปลาไหลแล้วครับโอ้ มือโอ้โอ้หลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ โอ้โซ่กันดูปลาตัวใหญ่บ่ โอ้ซ้ำดำผ่านี่ครับ ปลาบ่อนปลาบ่อน ปลาขึ้นหัวแล้วครับ นั่นนั่นนั่นเอาแม่มีห้วย
ตัวเอาไปเอาตัวใหญ่ๆไป
นี่อันนี้ได้ไป
เอาใส่กระชังใส่กระชัง
เอาตัวใหญ่ไปนู่น
ใส่กระชัง
<laughs> มาไกล ได้หลายพร้อม สิมาลือข้องครับมือนี่เอารถลาก เอารถลากเฮอะเนี่ยขึ้นครับ เบิ่งเลยครับ กำลังทีมงานกำลัง ตัด เหาะอยู่ครับ สิเอาเชือกผูกแล้วเอารถคันนี้ลากขึ้นครับ สิมาลือ เดี๋ยวติดตามเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งเลยครับเนี่ยทีมงานกำลังกัดดางเรียบร้อยแล้วครับไล่ปลาเข้ามากัดดางแล้ว เสียว รถ ลากขึ้นครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งเลยครับ ว่าสิได้ปลาหลายปานใด อุ้ยปลาปลาปลาข้างหลังปลาปลาปลา ปลาปลาปลา
เนี่ยคานลงเต้า ต้องเอาไปหาเก็บไว้ให้ตรงนี้นะ
คนตัดก็ตัดไปครับ ทีมงานผูกก็ผูกเชือกครับ ผูกเชือกก้อนใหญ่ครับ เอารถลากขึ้น ทีมงานกำลังผูกเชือกอยู่ครับ ผูกเสร็จแล้วก็ให้สัญญาณโซเฟอร์เฮานะครับ เบิ่งวิธีการดึงครับ ปื๊ด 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 มาแล้วครับ ก้อนบักใหญ่เลยครับ ก้อนบักใหญ่เลย โอเคครับ เดี๋ยวสิแกะเชือก แล้วก็หย่อนลงใหม่ครับ เพิ่นสิปลดเชือกแล้วครับ นี่แหละครับ ก็สิเฮ็ดแบบนี้วนไปเรื่อยๆ คนตัดก็ตัดครับ ถอดเชือก นี่ครับ ตัดแล้วก็ลากมาไว้จุดที่จะผูกเชือก โอ้ หลุดแล้ว รื้อได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ ปลาใหญ่ๆ เมื่อกี้ลากไปหน้ากองเลย ได้ครึ่งหนึ่งละ ใกล้สำเร็จแล้วครับ
เดี๋ยวไปจะถอดแหเด้อ
ทีมงานครับ มีอยู่ห้าคน แผนกผูกลากสองคน พอดีผูกเป็นหญ้าสองคน แผนกตัดคนหนึ่งครับ ใกล้แล้วล่ะครับ พู้นนะครับ ปลาโดด ลากมาแล้วครับ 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 ลากมาแล้ว นี่แหละครับ มารื้อคลองให้เขามื้อนี้ วิธีการผูกเชือก ผูกเชือกโกนหญ้าครับ ก็สิจกเข้าข้างล่างครับ จกเชือกเข้าข้างล่างสุด แล้วก็จ่องใส่กัน แล้วก็พัน มัด มัดให้มันแน่นครับ อันนี้ก็ตัดครับ ทีมงานตัด
เดี๋ยวเราเนี่ยก่อนเดี๋ยวเราเนี่ยก่อนเลย บอกนะเดี๋ยวเราขึ้นหนัง
อ้าวพร้อมแล้วครับให้สัญญาณโชเฟอร์เขาแล้ว อ้าวลากเอ้ย เอา ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วโคนบักใหญ่เลยครับ โอ้ สุดยอดดีว่ะ ครับ มาเบิ่งต่อไปเลยครับ
เหยียบในขี้ตม
ว้าว ปลาหนองแหครับ ปลาหนองแหปลาหนองแห ฮือบ่ทันแล้วแต่ว่าเดี๋ยวปลาไหลแล้วครับโอ้ มือโอ้หลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ โอ้โซ่กันดูปลาตัวใหญ่บ่ โอ้ซ้ำดำผ่านี่ครับ คอปลาคอ เนี่ยครับฮือบ่ทันแล้วได้หลายล่ะ ได้เป็น 2-3 โลล่ะ การฮือบ่ทันแล้ว นี่ครับดงใหญ่ๆเมื่อกี้ ดงใหญ่ๆเมื่อกี้ลือ
มาสุดท้าย
จนเกรียนแล้วครับ หาเบิ่งปลาครับเถื่อมันติดมา หาเบิ่งหาเบิ่ง วัดเบิ่ง บานสเก็บตกครับครั้งสุดท้ายครับ
เอาเชือกเอาไปแล้วนะเชือกอ่ะ เอาโอ้ยลาใจ
โอ้ ปลาตองกายครับ
ใจเย็นใจเย็น
ปลาตองกายปลาตองกาย ทีมงานคุณภาพครับ
ว่าตาขึ้นมาใต้ให้
รับลือคลอง ทั่วประเทศด้วยครับ มือนี้มา อยู่บันค่ายครับหรืออยู่บันค่ายคลองอยู่บันค่าย ทีมงานก็สิมัดโคนสุดท้ายครับ สอดให้มันสอดใต้โคนครับ ดึงปลายเชือกไป ทีมงานสอดเก่งคักครับ ได้ปลายเชือกแล้วก็ดึงหัดเลยครับมัดเลย เอาละเอาละอันสุดท้าย สิตึกแหแล้วครับบาดนี้ สิตึกแหแล้วบาดนี้ เห็นเพิ่นว่าปลาส้นหลายเด้อครับปลาส้นขาส้นแขน มันเรียนเพราะว่าหมองลบมันเอาขึ้นเบิดล่ะ มันก็เลยตื่น ก็เลยเรียนส้นคนมาสั่นเพิ่นว่า เอานี่ขึ้นด้วยเด้อ อ้าวให้สัญญาณแล้วครับอ้าวดึงเอ้า หนึ่งสองสาม เอ้า รอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายครับโอ้ เอ้าดึงเอ้า บ่ขึ้นเลย โอเค โอเคครับโอเค เลือเสร็จแล้วครับจะทำการหว่านแหแล้วครับบัดนี้ เก็บขยะครับ เก็บขยะ เพื่อที่จะทอดแหแล้วครับ ไก่เสร็จแล้ว หอบขยะขึ้นครับ มันจะเงินตึกแหง่าย เมืองดีรับมือนี่ กองถ่วมภูเขาเล่ากาเลยครับ ลากกันขึ้นมา ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้ได้วางแหแล้ว สิได้วานแหด้วยครับบัดนี้ ตอนเฮือขยะเพิ่นว่าปลาส้นกัน สะซ่ายอยู่ มีแต่ว่าปลาส้นขาส้นหยัง เบิ่งเด้อครับตึกแหมสิได้หลายปานใด เริ่มแล้วครับ จอบปลาบอนแล้วบัดนี้ จอบปลาบอนครับ เอาแล้วบานเนี่ย ปลาบอนปลาบอน ปลาขึ้นหัวแล้วครับ นั่นนั่นนั่นเอาแม่ ผู้เชี่ยวชาญว่ามีปลาใหญ่อยู่ครับ เอาแม่เอาแม่นั่นนั่นนั่น
อย่าลง
โอ้ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว เอาปลาขึ้นหัวแล้วครับ เอาแล้วครับ
อย่าลงไปอย่าลงไป
อ้าว เอาแม่
เดี๋ยวปลาคุด
เอาละครับเอาละครับน้ำบ่เลิกครับ น้ำเพียงเอิกเพียงแอว เอาเลยครับ ดอกแรกสิมานมาเบิ่งเด้อครับ
เอาเลยนาลาง
เอาแล้วเออ
แล้ว
เอาแม่ข้างนั้นเอาแม่
เอาเลยต่อเลยนาลางแล้ว
เออ เบิ่งผลงานครับบัดนี้
เอาเลยโตเอา
เอาเอาเอา
นี่ไม่เอา
เอาเลยเอาเลยข้างหน้าเนี่ย
โอ้ยปลาขึ้นก็ไม่ทอด
อุ้ย นั่นครับ เบิ่งผลงานนะครับมือนี้ มันสิคุ้มกับอัน การเลื่อน หญ้าหนาๆบ่ครับเบิ่งเด้อครับ น้ำตื้นๆเอง
แข็งเฟอร์เลยจังนั้นน่ะ ยิงแข็งโปกันตรงนั้น
เอาละครับประจำการเลยครับ เตรียมแล้วเตรียมแล้วเสี้ยนแห เสี้ยนแหระยองครับ เสี้ยนแหระยองเสี้ยนแหสารคามครับ เสี้ยนแหอำนาจเจริญ เสี้ยนโต่ง รอเบิ่งผลงานนะครับ สู้นบ่สู้นบ่ วานถือป่าบ่เนี่ย โอ้โหได้แล้วครับโอ้ย ปลาคอใหญ่ครับ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ได้หลายตัวเลยครับ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนแผนก่อนให้นำไปก่อนนะไอ้คนที่อุ้มเด็กน้อยแต่ละคนเนี่ย เอาเด็กน้อยเนี่ยออกถ่ายภาพมั่งภาพมันมั่ง
<laughs> ตอนนี้พากันเกทับกันใหญ่เลยครับ เกทับกันผู้ใดได้ตัวใหญ่ เมื่อกี้ขึ้นแล้ว
เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแหแล้วนะ
ก่อนหน้านี้ได้ปลา ยังก่อนละปลาตะเพียนใหญ่ นี่ครับผู้เป็นเอาขึ้น อ้าว มักแหไว้ครับ ปลาก็ขึ้นหัวเรื่อยๆครับ
ยืนในกลางแล้วจะได้หมุนได้รอบ
บอลเรื่อยๆ
ขึ้นทางไหนก็ได้ทอดได้
ได้ปลานิ่นอีกแล้วครับ
มันพันด้วยเนี่ย
เป็นว่าได้ปลานิ่นครับ ถาเบิ้งถาเบิ้งตัวใหญ่ปะ
งาน
ปลานิ่นอีกแล้วครับหมานหมาน เสี้ยนนี่หมานคักครับเอาขึ้นหลายตัวแล้วครับเนี่ย เอ้ย นี่ครับ เบิ้งครับเพิ่นเอาขึ้นผู้เดียว เบิ้งที่ละครับ ปลาตะเพียนใหญ่ครับเบิ้ง ปลามือ ปลาตะเพียนใหญ่ปลานิลมันมาเป็นคูนี่หว่า มาเป็นคูครับ มาแล้วมาแล้วเอ้ย ปลานิลครับปลานิลห่วย
เอาเปิดถุงหน่อย
ปลานิลห้วยปลานิลห้วย เออ มานมานมือนี่มาน มานคักมานคัก ผู้นั้นบ่ทันได้ปลาจักโตเด้อครับเสี้ยนโต่ง เสี้ยนโต่งบ่ได้ปลาจักโตเบิดดิ ตัวตะหมู่ว่าส่วนปลาส่วนปลาแต่ว่าบ่ปลาขึ้นจักโต
โอ้ยไม่ไหวเว้ย
เอาได้อีกแล้ว
โอ้ไม่เอาแล้วแหเบื่อ
โอ้ได้ปรากฏครับปรากฏใหญ่เนี่ยอุ้ยหุยเลยบัด ป๊าด เอาขึ้นผู้เดียวได้ครับอยู่ในถุงแยงน่ะ หมานคักหมานคัก ค่ำแล้วครับพากันเก็บ อวนแล้วครับ เก็บคายแล้ว มื้อนี้ก็ได้หลายปลาหลายอยู่ครับ ได้หลายเติบอยู่ นี่สิพาไปเบิ่งครับ สิพาไปเบิ่งครับ โอ้ปลาหน่อยหลายว่ะ โอ้ น่าจะเลย10 โลอยู่ครับ นี่ครับ น่าจะเกิน10อยู่ ตัว แหผม <laughs> เรียบร้อยแล้วครับภารกิจมื้อนี้ กู้ดางแล้วบัด กู้ดางกู้ดาง สิดออกร้อนๆครับ ปลาที่เหลือก็ปล่อยให้มันไปไข่ เทื่อหน้าก็มาจับใหม่ครับ ปลา กู้ดางแล้ว มื้อนี้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ 4 โมงกว่าแล้วครับ 4 โมงครึ่งแล้ว เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นภารกิจมื้อนี้ กู้ดางครับ ซิดออกซิดเหยื่อออก ล้างโตล้างตนกลับบ้านก่อนครับบ้าน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับว่าได้ปลาหลายปานใด
ดี กำลังกิน
เนี่ยครับผลงาน ที่หาเบิดมื้อครับ
งานเนี้ยกำลังกินแล้วปลา
ปลาตะเพียน
ไอ้กินเหล้าแล้วมากินขนม
ปลาตะเพียน
เออไป
ปลานิล
เอา
ปลาดุกปลาช่อน
เรื่องไอ้เนี่ย
ปลากด น่าจะ20 โลขึ้นอยู่ครับมื้อนี้
เนี่ยดูดิ
ปลากดนะโอ้เบิ่งครับปลาคอไง
อือหือ
ปลาคอห้วยครับ ปลาห้วยทั้งเบิดเด้อครับเนี่ย
โอ้ย
เปิดปากเอา ปิ้น
ปลาห่วยปลาห่วย
โบง
เมื่อกี้หมานครับหมาน
อืม อืม
ทีมงานคุณภาพ
มันไปฟังเลย
อันนี้ยังบ่ทันเบิดเด้อครับยังอีกกระสัง ปลากดใหญ่ ปลากดใหญ่
นี่ทางตา
อืม
อีกอันนึง อีกอันนึง
ทางไหน
กระชังน้อยก็แน่นเหมือนกันเด้อนั่นน่ะ
ไหน
แน่นเอียดเหมือนกันนั่นน่ะ
ไป เอา
น่าจะ20 โลอยู่ครับนี่
มีลูกปลาแล้วเทียที่หลังนะจับปลาย้าย
ครับที่มาพามาเบิ่ง
ดูแล
ไกลๆ เว้ย เต็มอัญญาครับ
อืม
ปลาคอปลาดุก ปลาตะเพียน ปลานิล ครับเบิ่ง
ตะเพียนหาตัวพอดีเลย
<laughs> กินบ่เบิดดอกครับมื้อนี้ ถ้าสิกิน
ปลาแบนก่อน
กินฮอดมื้ออื่นหมดแล้ว
มันไม่ดิ้น
เนี่ยครับ
นั่นอะไรอ่ะหอยออกปลา
ปลานั่นแหละ
ก็
ผมบอกอ่ะก้ม
จับขึ้นมาแล้วก็ มาแบ่งพูดกันครับ
กินไปด้วยกินไปด้วย
อะไรชมอะไร
แบ่งไปกินแรงกันครับ แบ่งพูดไปกินแรง
เดี๋ยวกินหมดยังก๋วยเตี๋ยว ตรงนี้ปลาเยอะ ปลาอย่างนี้ที่หางใจ
คุ้มครับมื้อนี้ คุ้มคัก มาไกล ได้หลายพร้อม เอ้ยปรากฏไหมแม่ใหญ่
เอาเลยจับแบง
เอาเลยเอาตะเพียนก่อน
ใส่สูง เลย
สิแบ่งแล้วครับบัดนี้
เพียนคนละตัวตัวก่อน
พอดีตะเพียนคนละตัว
อืม
ห้าตัว
<laughs>
ตัวใหญ่ไปให้แกไป
เอาตัวใหญ่ให้นู่น
ไปชอบใหญ่ก็ให้รถไป
ให้รถไปเลย
เออให้เราความไป ตัวจับไปไปเชียงใหญ่
วันนี้อยากกี่ตัว
ปลาดิน2ตัว
เอาสี่ตัว
ตัวมั้ง
จับไปเอาฟัน เอาให้จับไปเอาฟันจับไปตัวใหญ่
อะไร
ไปตะเพียน
เนี่ย
จับไป
ไอ้ผมว่า ผมก็เอา
เอาไป เดี๋ยวเราก็เอาปลานิลไป เอาพี่จันไป ไปฟันไปไหน
เจ้าของรถ ต้องเอาตัวใหญ่ๆ เออ
ตัวใหญ่ไหมแกรถเนาะ
เออนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออ
ตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวจะเอาใช่
โตไป
ตัว
เอาไปเอาตัวใหญ่ๆไป
นี่อันนี้ได้ไป
เอาใส่กระชัง
เอาตัวใหญ่ไปนู่น
ใส่กระชัง
ให้ส่งไปอีกตัวเลยนี่ไงใส่ยังไง
ผมขี้เกียจแบ่งกันอีก
แล้วก็แบ่งกันกับคน
นั่นน่ะใส่นั่น
อ๋อ เอาไอ้ช้อน
เอานี่ให้ตะพร้อมนะ
ไอ้ ช้อนก่อนไม่เป็นไร
เอาตัวใหญ่ไป เอาไปตัวใหญ่นะ เอาฟอนเอาไป
เอาไป
เอาไปเลยตะพรเอาไปเลย
ตัวจับแล้วเนี่ยเอาไปเลยเอาไปเถอะเอามึงจะเอาไป
เอาเลยเอาเลย
ตรงมาเรื่อยๆแล้วกู ให้ตรงไป
ปลาใหม่ๆสดๆครับ
ไอ้ช้อนอ่ะ
เอาไปต้มมาแรง
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เนี่ย
ที่จะเป็นตะเสียบครับ
เอาไปนู่น
อีกตัวหนึ่ง
ปลาตองกายก็มีปลาคอก็มี
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ปลาดุกก็มี
นี่แหละเอาให้ตะพรไปตัวหนึ่ง จับไม่แม่นเลย ให้ตะพรยังใส่ตะพรเนี่ยตะพรไป ท่อนนี่ตัวใหญ่เนี่ย เนี่ยเอาไปตัวเล็กก็เท่ากันแหละ เอามาจะใช้เริ่มจะใช้
แบ่งบูดครับแบ่งพูด
ท่อน นี่
แบ่งพูดครับ
อะไรเอาจะไหนก็
กำลังแบ่งพูด
ตัวเดียวตัวเดียวให้ครบคนก่อน เอาไปอีกเอามานี่
นี่ใช่ ได้ไป
เอาใส่นี่
เจ้าของรถตกได้หลายๆครับ
ข้างๆนู่น นะ เอาใส่ของตัวเองเนี่ยเอาของตัวเอง เอาไปเลยไงก็ไป
ต้มคักมาแรงครับ
เอาพรเอายังให้เอาพรไป
คือสิแซ่บ
เอานินมาให้ตาใช้ตานินนิน นินนินนิน เอาไป เอาไปนู่น เอาพรสองตัว
อะไร
นี่เอาไป
ตรงมาไปละ
ไม่เอา
เอาไปก็ได้เอ๊ะผมไม่เอาไม่เอาก็ได้เอาตรงเอาไปละฮะ
ไม่เอา ไปนู่นเอาไปนู่นเอาไปนู่น ไม่เกี่ยวกลัวเอาไป ไป
แล้วโตเอาอะไรอีกอ่ะ
เอาท่านของตัวไป
เลยชอนจับตาไปเลย
นี่
ตรงเอาไปก็จะจับตาไป
นี่ นี่นี่คนละตัวตัวก่อนนี่นี่
นั่นซ้ายไป
คนละตัวก่อน
นะมึงเอาไปเอาซ้ายไป มึงก็จะจับปลาเลยมึงงงเลยก็จับตายไปเลย
เดี๋ยวนั่นไล่มาเลยไล่มาเลยตัวอย่างละตัวคนละตัวคนละตัว
จับตายไป
เอานี่คนละตัวมา วนไปนู่น ไปนู่นไปนู่น ของตัวเองนั่นนะ
มึงอ่ะ
แล้วก็วนมานี่วนมาหาตะพรเนี่ย เนี่ย มาหาตะพรเนี่ย
คุย
นี่นี่นี่ต้นเอง เอามาเนี่ย รถเอาเลยเยอะรถ ไปดูดูนี่ดูกี่ตัว
เอ้ยมาหาปลามื้อนี้วันยามลีครับ ได้หลายครับ
ได้ไป
ดูมาเนี่ย แต่เลยยอดเอาก็เอา
ได้ไป
ปลา
เอามึง
แล้วแต่
ดุกนี่
เอาไปตัวเอาหนูอีกตัวหนูน่ะเอาไป
เอาให้ตะพรนั่นให้ตะพร
ไม่ให้ใช้ไปก็ได้
พี่ชัยยังนั่นตาชัยมาตาชัย
เออไป
เอากดให้ตะพรให้ตะกดกดใหญ่เดี๋ยวมั้ยนี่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 
ไหน
นี่นี่เนี่ยเอาไป
เนี่ยเอา
เอาไป
แล้วหนูจะไป
อันนี้ใส่นู่นนี่อันนี้ใส่นู่นใส่นู่น
งานแบ่งพูดครับ
เออนั่นแหละใส่บุญโอเค
แบ่งพูดแบ่งพูด
นั่นแหละ
แล้ว
กดมาให้นี่อีก
มึงได้ยังอ่ะ
แล้วยังเอายังของตัวเองอ่ะ
ไอ้ ตัวมึงได้ หลายยัง
เออโอ้ย
เอ อเดี๋ยวก็มึง
เอาใส่นี่กดใส่นี่
เออ
เออมันให้ตะพรเนี้ย เอากดให้ตะพรเนาะ เอาไหนก็เอาไปเถอะ
แต่มึงจะเอาไปเออ หายทำดูละละ เออเคลียร์ไป
เอาสลิดเอาสลิด
ปลาสลิดแล้วดีแล้วลูกปลาเดี๋ยวเทลูกปลา
สลิดคนละตัวไป
เออจับสลิดแล้วก็แล้วเทลูกปลา
สลิดไป
จบ ง่าย
นี่แหละครับ วัฒนธรรมการ
เดี๋ยวต้มเพียนแดกอีกู
หาอยู่หากิน หาซอยกันแล้วก็แบ่งพูดกันเมื่อกินแลงครับ
กูชอบกินหนังตองอย่างเดียวนี่ หนังตอง
เอาไปต้มไปแกงไปยำครับแล้วแต่
3 วัน 4 วันเลย
หาเทื่อหนึ่งก็กินได้เป็นอาทิตย์พู้นครับ
เอาไอ้ขามอยู่ไหนอ่ะ
ได้หลาย
ถามเปียกไง มีที่ตูตามหมดได้
มื้อนี้ได้บ่ต่ำกว่า20โลแล้วครับ
ถามเลยมัน
เอาไปต้มมื้อแลงครับเอ้ยคือสิคัก
ไหว เราอะไรเนี่ยเราเขาเลี้ยงตอนนั้นเนี่ย
ไปจับสลากปีใหม่
นี่แหละครับ
เออแล้วจับไปได้ไป
การหาอยู่หากิน ของคนพนักงานครับ
อมเลยวนเลย จะตั้งหาความเออเนี่ย
พนักงานวันหยุดก็ออกล่าครับ หาปลา
ให้
ตึกแหอิหยังก็แล้วแต่ครับ
ลูกใหม่เออเนี่ย
ผู้ใดถนัดทางใดก็ไปหาครับ
ยืนมาไปเออ
ส่วนผมถนัดหาปลาครับ
ยืนใส่ตัวเอง
ตึกแหกันม่วนครับมื้อนี้
เอาให้เราพร เออ
ม่วนคัก
พอแล้วไม่เอาแล้วแบ่งกันไปสามคนพอ
นี่ครับ แปนเอิดเติดครับ
พอแล้ว
จากมื้อเช้านี้
อันนี้ไม่ต้องใส่แต่ทำต้องใส่แล้ว
หญ้าบักหลาย
สลิดอ่ะ
ไม่เอาแล้วเออนี่
ๆมื้อนี้แปนเอิดเติดครับ
นี่สองคนสามคนแบ่งไปแบ่งแค่สามคนพอ เออไปเลยปลาเล็กปลาน้อยแบ่งแค่ถือว่านี่แบ่งสลิดก่อน สลิดผมว่าไม่ต้องไปใส่เยอะกันนะ
ย่างปลาไป
นี่ครับ เอ้ย
ไม่ต้องมาใส่เยอะเออแบ่งสลิดพอ
ได้ตัวใหญ่
เออแล้ว
สลิดวนวนวนสลิดวน
จับไป
ต้นไข่วะเนี่ย นั่งไงวะ รถ
พูดนะครับ ได้แต่พูดละบักหลายครับ เอ้ย
ครับ
นั่นแหละถูกแล้ว เออไปกองเดียวเลย
อันนั้นเรียกก็ตายไปเออนะเออ เอาไปไหนอ่ะ
ฮะฮะมาใส่เลย
เออ
เอาใส่เอาใส่
อ่า
เอาใส่เลย
มาหยุดบอล เอาแล้วอ่ะหยุดบอล
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยว
เอา
เราใส่แค่ สองกองพอแล้วเหลือแบ่งกันเองเลย
เอาแล้วลูกปลาเนี่ย
เอา
นี่คือเอาไปมั่งดิ
โอ้
เอาพอแล้ว
บ่เอาหลายนะครับ ซ้ำนี่ก็กินได้เป็นอาทิตย์ละ
เอ้ยพอแล้ว ให้เราไปเออเนี่ยนู่น
หามื้อเดียวกินได้เป็นอาทิตย์
พอแล้วลูกปลาไม่เอา
ต้มยำทำแกง
ฮะ
เอ้ยครับ
ปิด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 
มื้อนี้ว่ามันมายามลีครับ
ปิดปิดปิดจะตั้ง
ปิดปิดครับ เดี๋ยว
เอามา ยกกระทะมา
เนี่ย
เอ้ย ต้มมึง ต้มส้มๆ มื้อแลง อุ้ย คักว่ะ เอ้ย คุณนะครับ <laughs> อันนี้ปลาอยู่ในหลอกด้วยนี่ <laughs> นี่ครับ สรุปยอด ได้หลายคักครับมื้อนี้ สิได้พากันเมือแล้วครับ อันนี้แบ่งปลากันแล้ว ขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อครับ